สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP 602 นะครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่พี่ FC ครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถามโทรมาปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดูผ้ารายการแรกครับผ้ารายการแรก อันนี้เลยนะฮะผ้ารายการแรก เป็นพระ ชุดหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะครับนี่ฮะ นี่ครับเมตตาอนุญาตให้ ออกวัดอินจำปาเพชรบุรีนะฮะพระสวยเดิมๆพร้อมกล่องเลยนะครับ นี่ครับผมจะให้ดูพระสวยเดิมๆพร้อมกล่อง แทบจะไม่ได้โดนมือเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหม สวยเดิมๆพร้อมกล่องฮะหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะ นี่ฮะ ดูนะครับนี่ครับ เมตตาอนุญาตให้ออกวัด อินจำปานะฮะในงานผูกพันสีมาเพชรบุรีครับชุดนี้นะฮะพระชุดนี้สวยเดิมๆนะ นี่ฮะการันตีความสวยเดิมๆเลย นี่ครับเล่นหาเช่าหากันอยู่ก็น่าจะมีราคาอยู่นะครับเอา500นะชุดนี้นะฮะวัดอินจำปานะครับหลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองนะนี่ชุดนี้เลยชุดหลวงปู่โตเลยสวยเดิมๆคลาสสิกไม่โดนมือนะฮะ สวยคลาสสิกเอา500ครับรายการที่1ต่อไปรายการที่2เป็นตะกรุดไม้ไผ่ครับ ตะกรุดไม้ไผ่คลาสสิกดูนะฮะเห็นไหมมีจานเนี่ย นี่ครับ เจ้าของเดิมบอกหลวงพ่อเต นี่ฮะหลวงพ่อเตคงทองนะฮะนี่ฮะ ลองพิจารณาดูก่อนครับว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับแต่มีจานนะแต่เป็นตะกรุดไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่เก่าจริง นี่ฮะเป็นไม้ไผ่เก่าๆเงี้ยแล้วเลี่ยมใช้จริงๆผมว่าถ้าเลี่ยมอย่างเงี้ยต้องมีที่มาที่ไปดีแน่เอา350ครับตะกรุดไม้ไผ่ รายการที่2ต่อไปรายการที่3อันนี้เป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงปู่หนูวัดเขาแหลมฮะพระสายราชบุรี พระเม็ดเล็กๆน่ารักมากนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะเม็ดเล็กๆน่ารักงี้นะครับ ดูนะครับ โอ้โหพระ น่ารักจริง หลวงปู่หนูวัดเขาแหลมนะครับเป็นพระปิดตาหลังแบบองค์เล็กๆพิมพ์จิ๋วนะพิมพ์จิ๋วน่ารักน่าเลี่ยมใช้นะฮะนี่ฮะเห็นไหมสวยเดิมๆเลยผิวลุ้งเลย นี่ครับ พิมพ์จิ๋วหลวงปู่หนูวัดเขาแหลม ดูนะโอ้โหดูจิ๋วมากๆผิวลุ้งๆเลยนะฮะนี่ฮะเห็นไหมลุ้งๆเลย คู่นี้เอา350ครับผมปู่หนูวัดเขาแหลม นี่ฮะจังหวัดราชบุรีพิมพ์จิ๋วนะใส่ถุงไว้ก่อนครับเดี๋ยวหาย นี่ฮะพิมพ์จิ๋วๆเล็กๆน่ารักมากปิดตานะ นี่เห็นไหม350ครับรายการที่3ต่อไปรายการที่4รายการที่4เป็น เอานี่ครับนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพิมพ์ เรียกว่าพิมพ์นิยมนะครับผมนี่พิมพ์นิยม นี่ฮะพิมพ์นิยมนะครับพระสวยคลาสสิกดีนะ ผมว่าดูนะฮะ ผิวนี่ตกสาแดงเลยนี่ฮะน่ารักมากเห็นไหมครับ นี่ครับ ดูนะ โอ้ยพระนี่ฮะเห็นไหม สวยเดิมๆเลยแล้วดูนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ก้นจะแต่งเรียบครับผมพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์นี้นะครับองค์นี้สวยเดิมๆคลาสสิกนี่ฮะ เอา400บาทนะครับนี่เอา400นะเอา400นี่ฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม คลาสสิกนะฮะแต่งเรียบนี้400บาท นี่ฮะสวยคลาสสิกนะรายการที่4ต่อไปรายการที่5ครับ รายการที่5รายการที่5เอา สมเด็จ นี่เป็นสมเด็จปกโพเนื้อออกนวลขาวนวลแต่เต็มไปด้วยมวลสารนะครับเต็มไปด้วยมวลสารดู นี่ฮะ ดูนะครับ เห็นไหม นี่เม็ดแดง เอา300แล้วกันครับเอานี้ปกโพนะเอา300ครับนี่ฮะ โอ้ยเนื้อดีมากเลยครับนี่ฮะเศษไม้ครับนี่ฮะเห็นไหม ยังมองเห็นเศษไม้อยู่นะครับ เศษไม้จากสมเด็จฮะเห็นไหม นี่ครับ โอ้สุดยอดครับ300บาทครับรายการที่5นะ ต่อไปรายการที่6รายการที่6เป็นอันนี้สมเด็จนะฮะสมเด็จหลวงพ่อกวยสมเด็จหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมัน อันนี้มาแบบนี้เลยฮะเป็นผ้าน่าใช้มาก สวยคลาสสิกออกน้ำมันเงี้ยดู นี่ครับ โอ้โหคลาสสิกจริง นี่ฮะหลวงพ่อกวยรายการที่6 300บาทครับผมรายการที่6 300ต่อไปรายการที่7รายการที่7นี่เป็นนี่ฮะหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับเป็นพระหลวงพ่อปานย้อนยุคปี2527นี่ฮะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ วัดท่าทรง อธิษฐานจิตหรือปลูกเสกนะครับนี่ฮะเป็นลูกศิษย์ครับของหลวงพ่อปานนะมาร่วมพิธีปลูกเสก พระเนื้อดินดูง่ายสบายตาแล้วดูสวยงามด้วยนะครับนี่ฮะ แล้วดูด้านหลังนี่เห็นไหมเขาจะเป็นธรรมชาติจริงพระแบบนี้นะครับ ดูนะครับ สวยนะพระแบบนี้นะฮะนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหม เอาคู่นี้เอา500บาทนะครับเอา500นะฮะคุ้มครับผมสวยเดิมๆขนาดนี้คุ้มผงเดิมๆนะครับ500บาทรายการที่7ต่อไปรายการที่8รายการที่8เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะเป็นจอบเล็กพิมพ์ลึกๆหลวงพ่อเงินดูนะฮะดูเห็นไหมเนื้อหาความเก่า สาแดงนะครับแล้วพลิกปั๊บด้านหลัง นี่ฮะเห็นไหมธรรมชาติเขาเลย สวยคลาสสิกแบบนี้นะฮะต้องจัดแล้วนะครับนี่ หูปิงนะฮะเอา400บาทครับอันนี้เอา400นะฮะ400จริงๆน่ารักมากจอบเล็ก ต่อไปรายการที่10ที่10เป็นพระนี่ฮะเขาเรียกว่าสมเด็จ เจดีอกเล็กนะฮะเจดีอกเล็ก ดูนะนี่ครับพระมีมิติมีธรรมชาติมีความเก่า ดูนะครับเห็นไหม อู้พายอย่างเงี้ยฮะมีมวลสารมีความเก่ามีความแห้งและหนึกนุ่มนะครับนี่ฮะเห็นไหมมีมวลสารด้วย ด้านหลังนะครับ ธรรมชาติเขาจริงดู นี่ครับเห็นไหม นี่ครับเจดีอกเล็กรายการที่9เอา400 บาท จัดไปครับต่อไปรายการที่10รายการที่10เป็นนี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ครับเห็นไหม พิมพ์นิยมหน้าแปะยิ้มเลยหน้าอย่างเงี้ยโอ้โหเราดูร่องตาลึกๆนี่ครับเห็นไหม เราดูนะครับอย่างเงี้ย คลาสสิกจริงๆนะครับเห็นไหม แล้วเงี้ยโอ้โห นี่ใต้ฐานครับชัดเจนนะฮะ พิมพ์นิยมสวยคลาสสิก เอา400 บาทครับผมรายการที่10 400ต่อไปรายการที่11ครูบาวังครูบาวังเอา400 บาทนะครับนี่ฮะเป็นพระสาย เหนียวของเมืองเหนือครับหรือจังหวัดตากนะฮะนี่ฮะ วัดบ้านเด่นปี08นะฮะปีลึกพระผิวลุ้งเลยนะดูนี่ นี่ฮะพระดูง่ายครับเห็นไหม ประหลอดลุ้งๆเลย นี่ครับแล้วหูปิ้นออกมานี่แล้วดูใบหน้าการแกะ400ครับครูบาวังวัดบ้านเด่น รายการที่11ต่อไปรายการที่12สมเด็จเนื้อผงใบลานฮะนี่ฮะ ข้อมูลจาก เจ้าของผ้าบอกเป็นหลวงปู่ลำพูเนื้อผงใบลานนะนี่ฮะพิมพ์คล้ายๆบางขุนพรหมเลย เอกลักษณ์เขาเลยนะฮะแล้วมีมวลสารของ บางขุนพรหมนี่ฮะอยู่นะครับผมนี่เห็นไหม เนื้อคลาสสิกดีเอา400แล้วกันครับนี่ครับรายการที่12นะ400 บาท อุ้ยเนี่ยเสร็จ ชิ้นส่วนครับชิ้นส่วนของปรางคุณพรหมนะครับนี่ฮะอู้สุดยอดนี่ฮะ400รายการที่12ต่อไปรายการที่13สมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะฮะพิมพ์นี้หายากมากคราบแป้งเดิมๆเลยดูเห็นไหม คลาสสิกแล้วเนื้อนี่ดึกนุ่มมากเลยครับ อันนี้จัดไปฮะ400ตรงนี้มีร่องรอยการหลุดออกไปของนี่ฮะ องค์พระด้วย นี่แล้วดูนะครับนี่ครับเห็นไหม โอ้โหดูนะครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะเอา400 บาทครับรายการที่13 400ต่อไปรายการที่14นี่เป็นนี่ฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ เขาเรียกว่าพิมพ์ขี้ตานะฮะนี่ฮะมีสร้อยสังวานเงี้ย อันนี้นะครับสวยเดิมๆเลยองค์นี้นะโอ้โหผมมองตรงลึกเลยคลาสสิกจริงๆนะฮะนี่เห็นไหมครับ คลาสสิกมากๆมีเม็ดแร่เลยนะนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมใต้ฐานอันนี้ผมขออนุญาตเปิด500นะเอานี้เอา500นะฮะดูนะครับชอบตรงบริเวณนี้ครับนี่ฮะเห็นไหม โอ้คลาสสิกจริง500 บาทครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะฮะสวยเดิมๆล่ำบึกเลยแล้วดู เป็นธรรมชาติมากนี่ฮะ500 บาทรายการที่14ต่อไปรายการที่15อันนี้เอา300ครับนี่ฮะเป็นพระสมเด็จปกโพเนื้อผงแก่งหนึกนุ่มนะครับนี่ฮะ นี่ครับ300 บาท โอ้โหคลาสสิกมาก นี่ฮะ แม่พระแบบนี้นะครับต้องจัดแล้วนะฮะนี่ฮะ นี่15นะครับ300 บาทปกโพนะฮะปกโพ300ต่อไปรายการที่16เป็นพระชัยศิริราชนะครับพระชัยศิริราชนี่ฮะเห็นไหม พระชัยศิริราชอันนี้ขออนุญาตเปิดที่500 บาทนะครับเป็นพระชัยศิริราชนี่ครับ84นะฮะแล้วต่อโค้ดตรงนี้นี่ฮะพี่ๆใดดูแล้วนะครับ พิจารณาดูก่อนนะครับหาข้อมูลดูก่อนนะฮะนี่ครับเอา500 บาทครับพระชัยชินราชนะครับ ศิริราชนะครับไม่ใช่ชินราชโอ้คลาสสิกจริงๆน่ารักนะผ้าอย่างเงี้ยเลี่ยมขึ้นคอได้สบายเลยครับนี่ครับ หรือนี่ฮะ คราบแป้งคราบดินแป้งดินเบ้าเดิมๆเลย ล่ำบึกสวยงามครับนี่ฮะ500 บาท ต่อไปรายการที่17ครับ17อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินตกทรายมาเนี่ยตกทรายนะแล้วพิมพ์ขี้ตาด้วยนะครับนี่ฮะเห็นไหม แล้วเป็นพิมพ์ที่แบบเนื้อตกทรายแล้วเนื้อแบบความเก่าธรรมชาติเห็นไหมครับนี่ ค่อยๆดูนะครับแล้วดูใต้ฐานชัดเจนครับอย่างเงี้ยเนื้อหาแบบนี้ต้องจัดแล้วครับผม รายการที่17นะครับสวยคลาสสิกแบบนี้นี่ฮะเห็นไหม ค่อยๆดูนะครับนี่ฮะพลิกปั๊บปั๊บ450ครับผมรายการที่17 450ต่อไปรายการที่18เป็นพระประจำวันนะฮะพระประจำวันเจ้าคุณสนวัดสุทัศน์นี่ครับเห็นไหมเป็นพระหล่อโบราณนะ แล้วดูนะครับการหล่อโบราณมาแล้วมีการแต่ง ด้วยตะไบ การแต่งด้วยตะไบด้านหลังก็แต่งด้วยตะไบนะฮะ อันนี้เอา450นี่ครับ พระประจำวันเจ้าคุณสนวัดสุทัศน์นะครับคลาสสิกดีนะอย่างเงี้ยมีดินเบ้าด้วยนะฮะนี่เห็นไหม คลาสสิก450 บาท ต่อไปรายการที่19นะ19นี่เป็นพระสมเด็จนะครับดูนะฮะสมเด็จเนื้อแกร่งหนึกนุ่มอันนี้เอา แบ่งปันพี่ FC ดีกว่าเอา300 บาทนะครับนี่ แกร่งหนึ่งนุ่มตัวตัดด้านข้างจะตัดครู่ลงมาอย่างเงี้ยนี่ฮะ คล้ายๆพระสมเด็จหมุนบางขุนพรหมเลยนะนี่เห็นไหม ลองพิจารณาดูก่อนนะครับก่อนตัดสินใจเพราะว่าตัวตัดตรงๆเลยนะฮะนี่ฮะสวยเดิมๆนี่ครับเห็นไหม โอ้โหรายการที่19 350ต่อไปรายการที่20อันนี้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเป็นพระสมเด็จเนื้อแดง นี่ฮะโรยผงตะไบนี่มวลสาร ดีด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังนะฮะจะเป็นยันแล้วก็มีเม็ดมวลสารเขานี่ฮะเม็ดมวลสารการผสมโอ้สุดยอดฮะนี่ฮะ นี่ครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เนื้อสมเด็จเป็นเนื้อดินเนื้อแดงนะฮะเนื้อผงแดง แล้วแห้งแก๊กเลยนะ พิมพ์แบบนี้แห้งนะฮะ นี่ครับเห็นไหม โอ้โหดูแบบแห้งๆไม่สดวาวนะครับผ้าสดวาวนี่โอ้โห มันจะ ดูไม่ค่อยแบบคลาสสิกเดี๋ยวนี้แห้งถึงยุคจริงๆดูนะฮะเห็นไหม450ครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแห้งๆนี้จัดไปครับ ต่อไปรายการที่21นะฮะพระขุนแผนพิมพ์พนมมือนี่เป็นของหลวงพ่อกลวยนะฮะหายากพิมพ์พนมมือนั่งกุมารอย่างเงี้ยนี่ฮะ โอ้โหคลาสสิกไหมพิมพ์พนมมือเงี้ย ข้างหลังเป็นเนื้อออกน้ำมันฮะ เอาอันนี้เอา400ครับ400บาท รายการที่21ต่อไปรายการที่22 22นี่เป็นนี่ฮะสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่นะฮะรายการที่22ดู โอ้โห นี่ฮะ ปึ๊กปักเลย อันนี้เอา400บาทนะครับพิมพ์ใหญ่แล้วดูด้านหลัง ด้านหลังปื๊ดมาครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นะ นี่เห็นไหมครับ โอ้คลาสสิกจริงๆ ดูนะครับเห็นไหม นี่เป็นก้อนเลยนะฮะ400ครับรายการที่22พิมพ์ใหญ่นะฮะ ต่อไปรายการที่23 23เป็น อันนี้พิมพ์ขี้ตานะฮะขี้ตา หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายน่ารักมากอันนี้ผมเอา450ครับคลาสสิกแล้วเก่าเนี่ยดูนะครับ เห็นไหม องค์นี้น่ารักมากเนี่ยสันทัดไม่ใหญ่ไม่เล็กนะฮะ องค์กำลังขนาด ห้อยคอเลย นี่ครับเห็นไหมสี่ชายเอา450บาท นี่ฮะรายการที่23สวยคลาสสิกแบบนี้ดูอุ้ยเนื้อขี้ตาชัดเจนครับเนี่ย จีวรชัดเจน450รายการที่23ต่อไปรายการที่24 24นี่เป็นนี่ฮะพระกิ่ง กิ่งนี้ไม่มีกิ่งนะฮะเป็นกิ่งใบ นี่ฮะ ข้อมูลจากเจ้าของพระเดิมบอกเป็นวัดปราสาทหล่อโบราณ นี่ฮะ ผมก็เลยมาให้พี่ๆซีได้พิจารณาดูนะครับผมว่าใช่วัดปราสาทหล่อโบราณหรือเปล่านะครับแบบพิมพ์หน้าคล้ายมากเลยนะฮะคล้ายวัดปราสาท ดูนะครับก้นจะมีแอ่งเป็นแอ่งนิดๆครับนี่ครับเห็นไหมสวยคลาสสิกผมเอา450นะกิ่งใบอย่างนี้ฮะหล่อโบราณเก่าๆคลาสสิก ถ้าเป็นวัดปราสาทก็โอ้สุดยอดครับ450ต่อไปรายการที่25 25นี้เป็นนี่ฮะเขาเรียกว่าสมเด็จ108ปี นี่ครับ108ปีสวยเดิมๆเอกลักษณ์ก็คือมีจุดเขาเรียกว่าไข่ปลา ใต้ฐานสุดท้ายนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อวันนะโทนออกเหลืองๆนะครับลองพิมพ์หรือ search หาข้อมูลนะครับว่า เป็นสมเด็จ108ปีแตกลายงานะครับเนื้อออกอมเหลืองๆนี้แล้วเป็นพิมพ์ใหญ่ลึกด้วยนะผมให้ดูนะสวยมากๆเลยฮะนี่ครับ องค์นี้นะสวยมากๆเลยผมเอา700บาทครับอันนี้เอา700นะขออนุญาตเปิดที่700นะ คือพระสวยจริงๆนะฮะชัดเจนเลยขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้108ปี แตกลายงานะครับหายากมาก นิยมด้วยนะครับรายการที่25ต่อไป26เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะอันนี้เอา450นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่สวยมากๆดูนะครับเห็นไหมดูตรงเม็ดมวลสารตรงนี้นี่ฮะ เม็ดรวมๆอยู่1เม็ดแล้วก็นี่ครับเห็นไหมความเป็นธรรมชาติเนื้อหา ฐานแล้วก็ซุ้มนะฮะซุ้มฮาวายแล้วดูด้านข้างนี่ครับนี่ฮะ450รายการที่ นี่ฮะเนื้อหนึกนุ่มจริงๆรายการที่26นะ นี่ครับ นี่เห็นไหมคลาสสิก สวยนะภาพแบบนี้นะครับนี่ครับรายการที่6สวยคลาสสิกเอา450ต่อไปรายการที่27นะฮะ27นี่เป็นหลวงปู่คำพันธ์เอา300ครับปลูกเสก1พรรษานะฮะนี่ฮะปลูกเสก1พรรษาปู่คำพันธ์ พี่ๆท่านใดที่อยู่สายอีสานนะครับนี่ฮะวัดธาตุมหาชัย สวยคลาสสิกนี่ฮะโอ้โหไม่โดนมือนะฮะสวยเดิมๆ ปู่คำพันธ์นะฮะ นี่ฮะเอา300ครับพร้อมกล่องเลยเดิมๆปลูกเสก1พรรษาต่อไปรายการที่8 28นี่เป็นพิมพ์นิยมนี่ฮะนิยมดูฐานดู ริ้วจีวรนะครับลึกๆนี่นะฮะเห็นไหม สวยคลาสสิกมากๆแล้วดูเนื้อหาพิมพ์สาความลึกโอ้นี่เสียงเป็นบาทเลย นี่นะครับเห็นไหม ใต้ฐานมีช่อชนวนนะครับ นี่ครับรายการที่8นะครับอันนี้ขออนุญาตนะฮะเอา500นะฮะดูใบหน้า คือผิวผ้าเขาตึงมากแล้วดูนะฮะความ ตึงแล้วดูความ เนี่ยความลึกของจีวรเป็นเส้นความคมนะฮะนี่ฮะใต้ฐานเอา500ครับรายการที่28นะฮะไม่เจออีกแล้วพิมพ์แบบนี้ดูนะฮะผมว่าพิมพ์สวยนะ ดูนะฮะใบหน้าหู รายการที่8 500 บาทต่อไปรายการ29 29เป็นจอบเล็กฮะจอบเล็กพิมพ์แข้งตรงนะฮะผ้าองค์นี้ โอ้โหสวยจริงๆดูตรงนี้ฮะตรงหน้าอกนะฮะจะเห็นเส้นคีบอยู่2เส้นนะฮะนี่คือ ธรรมชาติของจอบเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วดูเนื้อนะครับผิวเนื้ออย่างเงี้ย องค์นี้นะมีสาแดงตรงบริเวณนี้ครับนี่ฮะเห็นไหม ตรงขอบข้างเนี่ยคือธรรมชาติเขาอยู่แล้ว นี่นะครับ นี่นะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็น ดูนะความเก่าและธรรมชาติโอ้สาแดงขึ้นปิงด้วยนะหูปิงปิงนี่ฮะเห็นไหมดูง่ายสบายตาครับจอบแข้งตรงนะฮะดู หัวหน้าผิวดูเนื้อดูซอกแขนเนี่ยตรงแขนเนี่ยจะเป็นกล้าม เห็นไหมเป็นข้อบักเป็นกล้ามเนื้อนูนออกมา คือธรรมชาติมากครับนี่ฮะเห็นไหมภาพอาจจะใช้ ตรงไหนที่ใช้มาจะลื่นๆแล้วจะมีความแวววาวเนี่ยนี่คือจอบหลวงพ่อเงิน พิมพ์แข้งตรงนะฮะนี่ฮะนี่ครับผม โอ้โหสวยคลาสสิกนะฮะนี่ครับ จอบรายการที่29นะ เอา500 บาทครับ ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ ต่อไปรายการ30รายการสุดท้ายนะ สุดท้ายเป็นหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนี่ฮะ เป็นเนื้อตะกั่วปี13ครับนี่ฮะ ตะกั่วย่นย่นเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นนี่คราบดินเบ้าเลยนะนี่ครับเห็นไหมแล้วดูนะครับ ธรรมชาติความเก่า นี่ตะไบฮะ แต่งตะไบเสร็จเจาะแล้วอุดผงฮะผงเก่ามากดู นี่ครับเห็นไหมปู่สุขวัดโพธิ์ทองเนื้อตะกั่วไงดูนะครับจำพิมพ์ให้แม่นนะฮะจำพิมพ์แล้วก็ลองเทียบพิมพ์ดูนะครับ เห็นไหมคลาสสิกดี ดูนะครับ แม่สุดยอดเลยนะฮะนี่ฮะ สวยคลาสสิกหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทองเนื้อตะกั่วขนาดห้อยคอน่ารักมาก ใต้ฐานก็น่ารักนะฮะ เอา700ครับ รายการสุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ๆใดครับสนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนโทรสอบถามโทรปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 ครับ วันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ